ดีครับสำหรับผู้ที่มีความเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวด แห่งวัดช้างให้ หรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดวงจิตวิญญาณหลวงปู่ทวด ท่านได้มาโปรดหลวงพ่อแดง วัดภูม่านฟ้า อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านอนุญาตให้หลวงพ่อแดง เป็นผู้จัดสร้างอนุญาตในการสร้างเหรียญของท่านขึ้นมา ทั้งสองแบบนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับ รุ่นสำเร็จทุกประการ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สีหนครก็คือเป็นเมือง ที่ท่านกำลังสร้างวัด เป็นอาณาจักรแห่งพระโพธิสัตว์ เหรียญนี้หลวงปู่ทวดท่านดวงจิตท่านมาปลุกเสกให้โดยเฉพาะ อธิษฐานจิตให้สำเร็จทุกประการโดยเฉพาะ แล้วก็มีฤาษีพระโพธิสัตว์ อีกห้าท่านห้าตนมาร่วมยติ สวด พุทธคุณ ให้เหรียญมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นนะครับ เหรียญนี้รับประกันได้ว่าเป็นเหรียญที่หายาก และเป็นเหรียญที่ได้รับการอธิษฐานจิตโดยตรงจากองค์หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้ ไปสักการะบูชาขอพึ่งบารมีแห่งพระโพธิสัตว์เจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า อนาคตที่จะมาตรัสรู้เป็น พระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคต นามว่าพระศรีอริยเมตไตร นะครับ ท่านใดที่ต้องการศรัทธาบูชา เป็นเหรียญนิรันตราย สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่แจ้งไว้ได้นะครับ นะเหรียญมีความคมชัดสวยเปี่ยมล้นด้วยพุทธคุณที่ องค์หลวงปู่ทวด เป็นผู้อธิษฐานจิตด้วยตัวท่านเอง นะครับ แล้วก็อนุญาตให้หลวงพ่อแดงวัดภูมิบ้านฟ้าเป็นผู้ อนุญาตให้ลูกศิษย์ที่มีความศรัทธาทำเหรียญองค์นี้ขึ้นมาถวาย เพื่อหาทุนสมทบทุนสร้างปราสาทหินสิ่งมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย นะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่หลวงปู่ทวดเป็นผู้อนุญาตให้มีการจัดสร้าง และท่านมาปลุกเสกให้เองโดยเฉพาะ และก็หลวงพ่อแดงอนุญาตให้ลูกศิษย์ ที่มีความศรัทธาจัดทำเหรียญตัวนี้ขึ้นมาถวายโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นำมาถวายเพื่อ ให้ศรัทธาทั้งหลายได้บูชาไปเพื่อ นำปัจจัยมาสร้างปราสาทหิน แห่งเมืองสีหนคร ให้สำเร็จเสร็จสิ้นสมปรารถนานะครับ ท่านใดสนใจทักเข้ามาตามช่องทางที่แจ้งไว้ ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำเหรียญ วัตถุมงคล เป็นรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับขององค์หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเหรียญนี้ออกที่วัด ภูม่านฟ้า อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับเหรียญนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างเหรียญนี้หลวงพ่อแดงท่านได้รับ ความเมตตาจากหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นะครับท่านมาแจ้งให้ทราบว่า ให้จัดทำเหรียญท่านขึ้นมารุ่นหนึ่ง แล้วท่านจะมาปลุกเสกให้เองนะครับหลังจากนั้นก็มีเจ้าคณะศรัทธาได้มาทำเหรียญ ทั้งสองแบบนี้ สองรุ่นนี้ถวายท่าน ขึ้นมา เพื่อ หาปัจจัยร่วมสร้างปราสาทหิน สิ่งมหัศจรรย์ หนึ่งเดียวในโลก ให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยนะครับเหรียญนี้ หลวงปู่ทวดท่านเป็นผู้อธิษฐานจิตดวงจิตวิญญาณหลวงปู่ทวดท่านมาอธิษฐานจิตด้วยตัวท่านเอง พร้อมกับท่านฤาษีห้าตน มาปลุกเสกสวดยติ ร่วมกับหลวงปู่ทวดนะครับ นี่อีกเหรียญรุ่นนี้ เป็นรุ่น สำเร็จทุกประการนะครับ ด้านเหรียญตัวนี้องค์นี้จะมีคำว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำเร็จทุกประการ แล้วก็สีหนครนี่คือเป็นชื่อของเมือง ที่กำลังสร้าง ถ้ามติของโลกสวรรค์จะรู้ว่าสีหนครก็คือดินแดน ของพระโพธิสัตว์ เป็นสถานที่เกี่ยวกับ การบำเพ็ญบารมีของ พระโพธิสัตว์ ผู้ที่จะมาบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต นะครับ ซ้ายและขวาก็จะมีดอกมณฑาทิพย์ ลายล้อมหลวงปู่ทวดไว้นะครับแล้วก็ด้านล่าง ก็จะเป็นดอกไม้ นะนี่คือเอกลักษณ์หนึ่งเดียว ที่หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านมีเมตตาจิต อธิษฐานจิตให้กับ ผู้ศรัทธาโดยตรงนะครับ เหรียญนี้ มีความคมชัดสวยงามนะครับ นะสำเร็จทุกประการ นะมีแบ่งปันให้บูชาสองรุ่นนะครับ รุ่นมีตัวอักษรและไม่มีตัวอักษรนะครับ เหรียญสวยงามนะครับ คมชัด ท่านใดสนใจติดต่อทาง ช่องทางติดต่อข้างล่างได้นะครับ